โอ้โห ก็กำลังคิดอยู่ว่า <laughs> จะลงมาเจออะไรอะที่แท้ อ่าวชางงูนี่เอง เทียบ ใครหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นมังกรภูเขา ก็ตัวก็ประมาณนี้ เออ เกินไปได้ พี่แกเข้ามาช้าๆอันนี้เป็น เวท HR 31นะไม่แน่ใจว่า Lao-Shan Lung ตัวนี้จะโหดแค่ไหนคิดว่าน่าจะโหดระดับกลางๆ ปกติผมลงเล่นเจอ Lao-Shan Lung เนี่ยจะเป็นวิชา7นอก ไม่เคยเจอสักเลย Lao-Shan Lung เนี่ยมีข้อเสียเดียวก็คือมันใช้เวลานานนะครับ กว่าจะ จบทีนึงได้ต้องแบบเสียเวลาไปครึ่งชั่วโมง แบบทำให้เสียเวลาได้เยอะ โอเค เดี๋ยว ผมคิดว่าผมจะตัดคลิปก่อนนะ เดี๋ยวแบบตอนที่แบบเราจะลงมาแมปสุดท้ายนะเดี๋ยวผมค่อย ถ่ายให้ดู คิดว่าจะทำงานนะครับ เพราะว่าเราจะลงเนี่ยเป็นตัวที่ ค่อนข้างเถื่อนค่อนข้างโหดใช้ได้อะถ้าเกิดว่าไม่ระวังให้ดีๆตัวที่อันตรายใช้ได้ สำหรับฉันลง โอเค จริงๆกดผิดเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะไปกดเนื้อเวลดันนะอุตส่าห์ปิ้งตั้งนาน ปิ้งระหว่างดัน โอเค เราต้อง ตีเราจะลงไปก่อนนะเดี๋ยวเอาไว้มาเจอตอน อีกทีตอนจะ ตอนจนถึงตรงไอ้ ป้อมปราการเดี๋ยวเจออีกทีตรงนั้น โอเคครับในที่สุดเราก็มาถึงฉากสุดท้ายนะครับกับ Monster Hunter Lao-Shan Lung มาถึงป้อมปราการเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมรอเพียงแค่เวลาที่จะสู้ กับชาลุง ซึ่งก็ มันมีเวลาจำกัดอยู่ที่35นาทีใช่ไหมแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราโจมตีไม่ทันแต่ว่าสามารถช่วยป้อมปราการเขาได้ก่อนก็ Lao-Shan Lung ก็จะหนีไปครับของที่เราได้ก็จะน้อยกว่าเดิมแต่ว่าได้เงินอะไรเงี้ยก็จะได้เท่าเดิมเพียงแต่ของได้น้อยลงประมาณนั้น แต่ถ้าว่ามันตายก่อนเนี่ยเราก็จะได้ของเยอะ นั่นเองครับ ซึ่งผมก็รอ มีบอลลูนนะ บอลลูนมันจะมา support บอลลูนนี้คือถ้าเกิดว่าใครโบกมือให้มันเนี่ยมันจะชี้ตำแหน่ง monster มอนที่เรากำลังล่าอยู่ ประมาณนี้ เราก็ มาปิดกันดีกว่า ตรงนี้ ดึงดึง ดึง โอ้ยโดนยิงโดนยิงโอ้ย โดนโดน ดูเลยว่าเราจะสามารถปราบมันได้ไหม สมุดประมาณ โอเค มันตายแล้วเลย เพลงเพลง มันบิวอารมณ์มากเลยครับ จะไป เราไปยิงป้อมเลย ปล่อยให้กันเนอร์ยิงไป รู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็ตาย มีความรู้สึกไง นะครับคิดว่า ขึ้นกันไปเลย ตรงนี้ต่อให้ lao shan lung มาได้ถึงป้อมปราการเรายังสามารถตอบโต้ได้ด้วยการ กด อะไรวะเขาเรียกกดปุ่ม anti dragon ประมาณนั้น แบบที่มันจะปล่อยหอกออกมาประมาณนั้นเนี่ย คล้ายกับที่เราใช้สู้กับสัตว์ประหลาด โอเค มันสำลักอยู่ที่ฮะ หมดแล้ว เหลือแค่ต้อง ตีหรือเปล่า ยืนแล้วนะ เดือด มันจะตายก่อนไหมเอ่ย โคตรถึกเลยรู้สึก SR 31นี่รู้สึกจะถึกเป็นพิเศษ เข้าไป โดน นึกว่าไม่โดนเมื่อกี้ ฉะนั้นผม damage มันเบาไปเอาดูไปแล้ว รีบใส่สตรีมแล้วกัน นาน นานเนี่ยเชื่อมจะได้ปลดล็อก กัน โอ้โหเจ็บเจ็บ โอ้ตายแล้วเว้ย <laughs> นึกว่ามันยังไม่ตายแล้วดีมากครับผม ก็เรียบร้อยครับตายเรียบร้อย โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ กูดูเฮียอะไร ก็มันเรียบร้อยครับกับ เกมมอนฮัน ไม่ใช่ด้วยกับ Lao-Shan Lung นะครับเมาไปหน่อยนะครับต้องขอประทานภัยนะ ก็คิดว่าน่าจะ จบได้ดีนะครับก็ ผมคิดว่าน่าจะทำ มอนเตอร์ต่อ เรื่อยๆจนกว่ามันจะแบนกูวันนั้นเนี่ย ก็ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผม ยังถ้าจะไม่ผิดรู้สึกยังจะลงคลิปชเวลนะไม่จบอะจริงๆผมจบเกมนั้นตั้งแต่ เดือนมกราแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสเอาลงสักทีครับผมกำลังคิดว่าจะเอาลงประมาณ เดือนสิงหาคมนะครับสำหรับตอนจบของ ชเวลไน หรืออาจจะลงก่อนแม่แต่มันแต่ว่าผมไม่ค่อยอยากที่จะ ย่อไฟล์ ให้ตัดย่นแบบย่นเวลาอย่างนั้นนะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะถ้าโดยเฉพาะเกมอย่างโชว์ไนท์เนี่ยมันรู้สึกมันไม่ควรที่จะย่ออย่างนั้นนะผมก็เลยกะว่าจะรอเดือนสิงหาคมนะเพื่อที่จะได้ลงได้อย่างเต็มที่ประมาณนั้นนั่นเองนะก็ต้องขออภัยล่วงหน้าสำหรับใครที่ยัง รอติดตามตอนจบอยู่นะ ก็เอาไว้พบกันคราวหน้าก็ผมนายมิสเตอร์เนอร์แล้วพบกันใหม่ กับคลิปหน้าไม่ว่าจะเป็นคลิปที่อะไรก็ตามสวัสดีก็สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนทุกคนนะผมนายมิสเตอร์และตอนนี้ ผมกำลังรอเกาะลอยฟ้าครับ มังกรเกาะลอยฟ้าซึ่งเราได้ทำ damage กันไปเรียบร้อยนะรอตอนนี้รอให้มาสู่ เวทีสุดท้ายนะก็คือบนยอดสุดของ Ancient Tower ที่ซึ่งเราได้ต่อสู้กับยูนาสตราไวท์ฟาตาลิสแล้วก็ เทียต้าแล้วก็เกาะลอยฟ้า เราได้เจอตัวต่างๆมากมายแต่ผมยังไม่เคยเจอฟาตาลิสมาก่อน ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหนยังไม่เคยเจออยากเจอแต่ว่าตอนนี้ผมว่า ยังไม่เคยชนะเกาะลอยฟ้าเหมือน damage ของเกาะลอยฟ้าเนี่ยเรียกได้ว่ารุนแรง เรียกได้ว่ารุนแรงยิ่งกว่า Lao-Shan Lung เยอะเลยนะก็ คนละเรื่องเลย ถึงแม้ว่า ตัวมันจะดูตลก เกาะสีเขียว แต่ ก็นะ เถื่อนนะ ไม่มีอะไรทำแล้ว <laughs> มาตี หินเล่นแล้วโอ้เบื่อใช่ไหมโอ้ โคตรเทพ มาดูนี่ซะก่อน เถื่อนจริงๆเถื่อนจริง เดี๋ยวปล่อยหินว่าได้เลยเนี่ยมันเถื่อนไปไหนวะเนี่ย เยอะเลย โอเคมา โอ้โหอลังนี่แหละ เนี่ย คิดว่าน่าจะสู้ไม่ได้ จากร่างแล้วคิดว่าน่าจะไม่ถ่ายนะแค่ โชว์ทุกคนได้ดูว่าหน้าตาเป็นไง เพราะว่า ตัวนี้เป็นตัวที่เถื่อนมาก ก็ตอนนี้ก็ในปาร์ตี้ผมตายแล้ว2 ครั้งครั้งเดียวผมอาจจะเป็นคนต่อไปที่ตาย ก็ทำให้ปาร์ตี้ fail นะไม่แน่ใจ แล้วกูจะตีไงนะถามจริง ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่อย่างนี้ คือทำไง คือคิดไม่ออกจะตียังไงดี เกี่ยวกับมาแล้วกระท้องกระท้องเอ้ยเย็ดเค ตอนเนี้ย เรียบร้อยไอ้สัตว์ชนะได้ไง <laughs> ไม่ได้ทำที่อะไรเลย <laughs> เอาจริงๆผมทำแล้วนะตอนที่กำลังขึ้นหอคอยว่า ตรงนี้ผมแค่ระเบิด 3-4 รอบ ระเบิด <laughs> เฮีย ระเบิดแม่นาควะไอ้สัส ไอ้เฮีย โอ้ได้ของแรงมาเลยโอ้ โชคดีจริงๆ ก็ไม่มีอะไรครับแค่ มาตีเกาะเฉยๆยังไม่ใช่จีแรงนะเพราะฉะนั้นก็ยังตีได้ง่ายอยู่ สำหรับผมมันก็ไม่ง่ายเพราะว่าเล่นดาบใหญ่ไม่ได้เล่นธนู แล้วก็ คีย์บอร์ดผมเล่นคีย์บอร์ดไม่ได้เล่น controller ก็เลยรู้สึกว่ามันรู้สึกหงุดหงิดหน่อยเวลาเล่น ถ้าเกิดว่าจะเล่นกับธนู ผมไม่รู้อะผมเล่นไม่ได้ธนู ผมเลยไม่คิดจะเล่น ก็ ทุกคนก็เป็นไงบ้างโอ้ยป่าเป็นคนน่าเกลียด ก็แล้วเจอกันใหม่ก็ผมนายมิสเตอร์ครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีก็สวัสดีครับผม